คุณผู้ชมคะเปิดเรื่องราวสุดทึ่งค่ะพี่น้องชาวตราดเนี่ยไปพบต้นขนุนหนังโบราณห้าแผ่นดินนะคะต้นเดียวเลยล่ะค่ะที่สำคัญนี้นะคะต้นนี้นะคะออกลูกดกมากกว่าสองร้อยลูกเลยถ้าพร้อมแล้วไปดูกันค่ะ มาแล้วนะคะมาแล้วค่ะออกผลดกเลยนะคะคุณผู้ชมดูสิคะผลขนุนเนี่ยโอ้โหดกเต็มต้นแบบนี้เลยนะนี่คือต้นขนุนหนังโบราณอายุมากถึงห้าแผ่นดินนะคะสามชั่วอายุคนค่ะนี่ต้นนี้พบอยู่ที่พิกัดบ้านทานมะยมหมู่ที่หนึ่งตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างที่จังหวัดตราดค่ะอยู่บนเกาะช้างเลยโดยมีคุณสุพินราชนุเคราะห์นะคะวัยห้าสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของท่านนี้เลยค่ะเล่าให้ฟังนะคะว่าต้นขนุนหนังโบราณต้นนี้นะคะคุณปู่ของตัวเองเนี่ยได้ปลูกไว้ก่อนที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสที่เกาะช้างที่จังหวัดตราด ซึ่งนานถึงสามช่วงอายุคนค่ะหรือว่าเป็นระยะเวลากว่าหนึ่งร้อยปีมาแล้วมีอายุมากที่สุดบนเกาะช้างเลยนะคะสำหรับต้นขนุนหนังโบราณต้นนี้แล้วก็ให้ผลนะคะหรือว่าแบบนี่เลยคุณผู้ชมดูสิคะผลเนี่ยมากที่สุดนะคะนับแล้วแหละมากกว่าสองร้อยผลเลยทีเดียวค่ะ นี่เป็นต้นขนุนหนังโบราณคุณผู้ชมค่ะที่เขาว่ากันว่าหาชมได้ยากนะคะแล้วก็ผลของมันเนี่ยหากินได้ยากด้วยนะคะมันจะออกผลดกแบบนี้ทุกปีส่วนที่เห็นอยู่บนต้นเนี่ยมีมากกว่าสองร้อยลูกแต่จริงๆแล้วอ่ะคุณผู้ชมเอาจริงๆถ้านับกันจริงๆอ่ะมันมีมากกว่านี้อีกนะคะแต่ได้ตัดทิ้งออกไปจำนวนมากก็แล้วเนื่องจากว่าตกมากเกินไปทีนี้คุณสุพินเนี่ยยังเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าขนุนหนังโบราณเนี่ยหากแก่สุกแล้วนะคะลูกมันก็จะใหญ่นี่นะคะ บางลูกเนี่ยหรือว่าบางผลเนี่ยมีน้ำหนักถึงสิบกิโลกรัม โอ้โหสิบกิโลเลยนะคะแต่ตัวเองเนี่ยจะเก็บกินได้เพียงผลที่มันอยู่ต่ำๆเท่านั้นค่ะส่วนที่อยู่สูงๆนะคะหรือว่าบนยอดนะคะก็จะให้พวกเจ้าจ๋อค่ะลิงเนี่ยมากินในทุกๆปีค่ะ ส่วนต้นขนุนหนังโบราณต้นนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะคุณสุพินเนี่ยเขาบอกว่าตั้งใจจะอนุรักษ์นะคะเอาไว้เลยนะจนกว่าต้นขนุนเนี่ยจะหมดอายุแล้วก็ยืนต้นตายไปเองคุณผู้ชมค่ะนี่ล่ะอืมต้นขนุนหนังโบราณห้าแผ่นดินต้นเดียวบนเกาะช้างที่มีผลดกมากกว่าสองร้อยลูกหาดูได้ยากจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ